สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเก็บผักกูดจ้า เข้าป่าผักกูดกันจ้าวันนี้ ผักกูดก็เริ่มออกมาเป็นบางต้นแล้วจ้ะ บางต้นก็แก่ไปแล้ว แล้วนัดจะพาลุยป่าผักกูดจ้ามื้อนี้ บรรยากาศในป่ามื้อนี้วันหยุดเนาะเลยได้เข้ามาเก็บผัก ถ้าบ่ได้หยุดก็บ่ได้มาหรอกจ้ะ <laughs> โอเคเข้ามาย่างเบิ่งป่ากันเลยจ้า เริ่มสิ ออกเป็นบางอันจ้ะ แล้วก็มีผักกูด แล้วก็มีปลาผักไอ้หน่อไม้ฝรั่งกำลังออก อากาศก็จะเป็นแนวใดหรอกจ้ะ ร้อนๆหนาวๆช่วงนี้ เริ่มสิ เริ่มสิหนาว เริ่มสิร้อน มาเก็บผักจ้ะ นี่พอแล้วค่ะ ปลาหน่อไม้หน่อไม้ฝรั่ง อ่ามาเก็บผักกูดจ้า ผักกูด ผักกูดญี่ปุ่นจ้ะ กำลังออก งาม อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนอ่อน ถึงสิจังสีก็อ่อนเลยค่ะ อ่อนแบบกินได้ นี่ เอาไปแกงใส่ผักหนามเนาะ แกงใส่ผักหนาม อุ้ยสะอ่อนจ้ะพุ่นน่ะ ขึ้นกอไปแล้ว มาหัก หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่ง ดังก๊อกดีดีจ้ะ ผักหน่อไม้ฝรั่ง ภาษาญี่ปุ่นฮ้อง อิตาโดริ อิตาโดริ นี่ต้นมันก็จะสูงแบบนี้จ้ะ ปก หักดีมากเลย เฮ้ย ลำใหญ่ อวบ สุดยอดเลยค่ะ นี่ อ่าได้ ได้เยอะแล้วค่ะ หน่อไม้ฝรั่งญี่ปุ่น <laughs> หน่อไม้ฝรั่งญี่ปุ่นค่ะ อ่า หน่อไม้ มาเบิ่งทางเห็นบ่ ฟาดเขาแบบ เสาใหม่นี่ วิ่นมองมองเลยพี่น้องเอ้ย เข้าป่า เบิ่งแต่ผักหลายบ่เบิ่งทางเห็นบ่ล่ะ ตากะก็มองบ่เห็นแล้ว <laughs> มีลำธารด้วยจ้ะมึง เสียงน้ำไหลเห็นบ่ เก็บหัว นี่ มีลำธารมีน้ำตก โอ้น้ำตก น้ำตกไหลมาจากเขาเชิงเขา ดอกไม้ป่าของงาม โอ้งามแฮงค่ะ บรรยากาศ วิวธรรมชาติ ลงบ่ได้นะคะเป็นหน้าผา นี่เหรอ สิลงมันต้องมีทางลงทางพุ่น แต่ว่าบ่ลงจ้ะ ไปย่างไปเก็บผักกูดต่อ ผักจ้า อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ เต็มกำมือแล้วจ้ะ นี่ หลายค่ะอีหลีค่ะต้องขึ้นไปทางหน้าผาอีก อืม นี่เป็นใบมาแล้ว นี่เป็นใบมาแล้วค่ะ กินไม่ได้ นี่วะ นี่ก็ นี่ก็ออกมาเป็นใบละ เหลือแต่อันนี้ นี่อันที่มันกินได้เอาไปตาก นี่กรอบดีดีค่ะ โอ้นทางบนเอาปีนหน้าผาค่ะ แต่นัดมองเห็นอุโดแล้วค่ะ อุโดมีหนึ่งอัน อุโด ยาอามาอุโดนี่อุโด อุโดมีหนึ่งอันจ้ะ หนึ่งอันสองอันต้นนี่ นี่หนึ่ง สองแต่มันหน่อยอยู่บ่เอา อันนี้เก็บไปตากนะคะกิน เลยยังบ่ทันได้ได้ เราต้องเอาไปตากให้มัน แห้งแล้วก็มาต้ม แซ่บจ้ะ ผักป่าญี่ปุ่นตามฤดูกาล ป่านี่หลายคักจ้ะ มีผักเยอะ ป่านี้ก็หมดแล้วค่ะ ใหญ่ขึ้นแล้วผักกูด ป่าผักกูดใหญ่ไปละ นั่นนี่แหละ อ่า เฮ็ดแต่งานก็จังว่าล่ะเนาะผักมันก็ใหญ่ก่อนล่ะจ้ะ ถ้าทำงาน ไม่ได้ทำงานก็สิเข้าป่าซุมื้อล่ะค่ะ หาเก็บผัก หมดแล้ว เพราะว่ามันมันเป็นใบ ก็เป็นผักป่าอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เห็นคนญี่ปุ่นเขาเก็บอยู่ แต่จำชื่อไม่ได้ ว่ามันชื่ออะไร กินได้จ้ะ น่าจะลองไปลวกกินเบิ่งเนาะ เก็บเอาคักๆจ้ะ เก็บเอาหลายๆ อ่อนดีดีจ้ะ อืม อ่อนมาก ได้หลายแล้วจ้ามื้อนี้คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะเก็บผักกูดป่า นัดแบกไปบ่ไหวแล้วจ้า ได้กระสอบบักใหญ่หนึ่ง เต็มถุงแล้วค่ะงามๆทั้งนั้นเลยเอาไปแกงส้มเนาะ เอาไปผัดเอาไปทอดได้หมดจ้ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย